ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสามอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ เก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างเรามารับชมในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมมันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ และก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับทุกคน ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกม เติมเกมถูกทะลุมิติ เป็นเพจรับเติมเกมที่รวดเร็วและปลอดภัยถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพราะมีส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FIFA หรือ Free Fire ก็มีนะครับ สายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับ ทักไปได้ที่เพจของ Inback เติมเกมถูกทะลุมิติได้เลยนะครับ โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารการเปลี่ยนแปลง เก้าโมงเช้าของวันจันทร์ที่ผ่านมานะทุกคนก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างเรามารับชมในคลิปนี้เลยนะครับ เมื่อเข้าสู่เกมคุณก็จะเจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของ login bonus นะครับอันนี้ก็อยู่กับเราเหมือนเดิมยาวๆอยู่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของ หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ ทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin นี่เองครับอันนี้ก็อย่าลืมล็อกอินกันด้วยนะครับและต่อด้วยในส่วนของ The Football Festival Pre-Season นะครับอันนี้ก็มีการรีแล้วทุกคนเพราะว่าแจกฟรีกันไปแล้วหนึ่งรอบทุกอันนี้ก็มีการรีแล้วในในส่วนของการแจกฟรีไอเทมอัพเลเวลนะครับทุกคนหรือว่า อี เอ็กซ์ พี Training Program นี่นะครับก็คือในส่วนของ The Football Festival Pre-Season นะครับผม Special Login Bonus หนึ่งแสนสี่หมื่น อี เอ็กซ์ พี Training Program นะครับทุกคน อันนี้ก็ยังอยู่กับเราอีก เก้า วันเลยด้วยกันนะครับ โอเคเพื่อนก็มาดูในส่วนของแพ็กกันบ้างนะครับสำหรับแพ็กวันนี้ทุกคนก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆครับทุกคนเพราะว่าไม่มีแพ็คใหม่เข้ามาเลยนะทุกคน ก็คือไม่มีแพ็คนักเตะใหม่ๆเข้ามาแล้วคนก็มีแต่แพ็คที่หายไปเท่านั้นเองนะครับทุกคนมาดูกันนะครับ มาที่ในส่วนของ Special Player List กันก่อนเลยครับทุกคน ก่อนนี้เลยนะครับทุกคนเป็นแพ็คเก่าทั้งหมดเลยทุกคนหรือว่าเป็นแพ็คที่มาตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วทั้งหมดเลยนะครับทุกคน ก็สำหรับแพ็คนาโปลีก็หายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนแล้วก็ไม่มีแพ็คใหม่เข้ามาเลยผมก็น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ปกติวันจันทร์นะทุกคนจะมีแพ็คนักเตะเข้ามาหนึ่งแพ็คถึงสองแพ็คด้วยกันนะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะครับไม่มีแพ็คใหม่เข้ามาเลยสักแพ็คทุกคนสำหรับในส่วนของแพ็คนักเตะนี่นะครับอันนี้ก็น่าเสียดายมากๆคนแล้วก็ในส่วนของ เหล่าแพ็คพรีเมียมทุกคนหรือว่าข่าวแพ็คต่างๆนะครับก็ หมดอายุไปเยอะพอสมควรทุกคนก็คือตามที่ผมได้รายงานไปเมื่อวานนะครับว่ามีทั้งหมด ห้า แพ็คด้วยกันนะครับผมที่จะหมดอายุไปในวันนี้นะครับตอนนี้ก็หมดอายุไปเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็เหลือแค่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับทุกคน โอเคตามนี้เลยนะครับย้ำว่าไม่มีแพ็คนักเตะใหม่เข้ามาทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับ และก็ในส่วนของเหล่าแพ็คพรีเมียมก็อาจจะต้องรอในการอัปเดตครั้งใหญ่อีกเช่นเคยคนว่าจะมีแพ็คไหนเข้ามาบ้างเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับในส่วนของแพ็คนักเตะนะครับย้ำว่าไม่มีแพ็คใหม่เข้ามาทุกคนแล้วก็แพ็คของพรีเมียมก็หมดอายุไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับอีเวนต์นะครับก็ มีอีเวนต์เพิ่มเข้ามาใหม่หนึ่งอีเวนต์ด้วยกันนะครับ มาดูนะทุกคนว่าจะเป็นอีเวนต์ไหนนะครับทุกคน ก็เลื่อนมาเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์เก่าๆอยู่ทุกคนแล้วก็อีเวนต์ใหม่ก็คืออีเวนต์นี้เลยทุกคนเป็นทัวร์อีเวนต์ของ National Team นะครับนี่เลยทุกคนเป็นรูปของทีมชาติฝรั่งเศสนี่นะทุกคน อ่าเดี๋ยวกดเข้าไปดูด้านในแล้วกันนะครับ นี่เลยทุกคนก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับเป็นการเล่นกับบอทนะทุกคน รับรางวัลแรกก็คือ สามหมื่น จี พี นะครับทุกคนแล้วก็ รางวัลสูงสุดก็คือในส่วนของเดี๋ยวเลื่อนลงให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เลยทุกคน รางวัลที่ หนึ่ง ก็คือ สามหมื่น จี พี ทุกคนแล้วก็รางวัลที่ สอง ก็คือ ไอเทมสี่ดาวทุกคนหรือว่า nominating contract นี่นะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ ก็เมื่อเล่นสูงสุดนะครับทุกคนรับไป สามหมื่น จี พี แล้วก็ไอเทมสี่ดาว หนึ่ง อันนี้นะครับผมส่วนในส่วนของทัวร์อีเวนต์ของ National Team นั่นเองทุกคนก็คือทัวร์อีเวนต์ของทีมชาตินั่นเองนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดในวันนี้นั่นเองครับ ก็ย้ำอีกทีนะทุกคนแพ็คนักเตะไม่มีแพ็คไหนเข้ามาทุกคนแต่ก็ในส่วนของอีเวนต์ก็คือมีเพิ่มเข้ามาหนึ่งอีเวนต์ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ต้องรอในส่วนของการอัปเดตนะทุกคนไม่พฤหัสนี้ก็วันที่เจ็ดเองนะครับวันนี้ก็จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่อีกเช่นเคยนะครับผมก็จะต้องรอดูนะครับว่าในส่วนของเหล่าแพ็คของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรป้านะครับจะมีเข้ามาหรือเปล่าด้วยสำหรับในส่วนของแพ็คเหล่านี้นั่นเองนะครับก็ถ้ามีคนก็จะหน้าตาประมาณนี้ก็สำหรับในส่วนของอันนี้ก็คือ พี โอ ที ดับเบิลยู Player of the Week ของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกคนก็เป็นสีม่วงแบบนี้นะครับผมก็เคยมาให้เปิดแล้วในระบบในส่วนของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ในส่วนของยูโรป้านะผมก็อาจจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ fan art ทุกคนหรือว่าภาพที่ได้ตัดแต่งขึ้นมาครับทุกคน ก็อาจจะมีหน้าตาประมาณนี้สำหรับในส่วนของ Player of the Week หรือ พี โอ ที ดับเบิลยู ของ ยูโรป้าเนี่ยทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับย้ำว่าอันนี้เป็นในส่วนของการนำเสนอในส่วนของ การอัปเดตครั้งใหญ่นะครับว่าจะมีมาหรือเปล่าในส่วนของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรป้านี่นะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับก็มาย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมในส่วนของทั้งหมดที่เข้ามาวันนี้นะครับก็คือไม่มีแพ็คนักเตะเข้ามาทุกคนแล้วก็มีแค่หนึ่งอีเวนต์เท่านั้นนะครับผมที่เข้ามาใหม่นี่นะครับ โอเคมันก็หากผิดพลาดไปไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับกันในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกม เติมเกมถูกทะลุมิติ เป็นเพจรับเติมเกมที่รวดเร็วและปลอดภัยถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพราะมีส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FIFA หรือ Free Fire ก็มีนะครับ สายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับ ทักไปได้ที่เพจของ InBack เติมเกมถูกทะลุมิติได้เลยนะครับ